วันนี้นะคะเราจะพาไปร้าน Mit Ko Yuan อยู่แถวเสาชิงช้าอยู่ข้างศาลาการกรุงเทพนะคะ จะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมมากนะคะ เมนูอาหารจะมีหลากหลายแล้วก็ราคาไม่แพงเลยบอกเลยนะคะ ก็คือเมนูที่เราสั่งเนี่ยก็คือที่พลาดไม่ได้ก็นี่เลย ต้มยำกุ้งนะคะ จะบอกว่าบางทีเราไปเนี่ยเราก็จะสั่งสองถ้วยนะคะ เพราะว่าถ้วยเดียวเนี่ยทานไม่พอ จะบอกว่าคือที่นี่ค่ะก็คือร้านเขานะคะ ก็คือจะมีเวลาปิดเปิดนะคะ จะเปิดทุกวันก็คือตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองแล้วก็ไปเปิดอีกทีนึงตอนสี่โมงเย็นก็คือเสน่ห์ของที่นี่นะคะ ก็คือจะเป็น เมนูอาหารที่แบบราคาไม่แพงแต่ว่าก็คืออร่อยจับต้องได้นะคะ จะบอกว่าอันนี้คือเป็นร้านประจำเวลาเราไปทีไรเนี่ยเราจะต้องทานทุกครั้งแต่ว่าก่อนไปเนี่ยเราจะต้องเช็คเวลาเพราะว่าคือบางทีถ้าเราไปแบบเกินบ่ายสองเนี่ยอันนี้คือเราก็จะต้องรออีกทีนึงก็คือตอนสี่โมงเย็นเลย อันนี้จะเป็นเมนูที่เราชอบกันมากก็คือเมนูต้มยำนั่นเอง นี่ค่ะก็จะเป็นสภาพซากที่เรากินกันหมดแล้ว อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ